แต่งประโยคจีบสาวที่มีคำว่าน่ารักชิบปุ๋ง
โอ้ยยากอ่ะ มีแฟนหรือยังครับผมน่ารักชิบปุ่งเลยอ่ะ เป็นไงผมชมตัวเองด้วย
ฉลามชอบงับคุณแล้วบอลชอบงับอะไร
ชอบงับแขนเพื่อนไม่ไม่ไม่ถึงเลือดจะเป็นอาจจะเป็นเขียวใช่ครับอาจจะเป็นว่าวันนี้ยังไม่เป็นไรแต่ว่าพรุ่งนี้เขียวอะไรเงี้ย
หยินวอพร้อมสามคนจะเลือกเป็นใคร
อยากเป็นพี่วอฮะ
เพราะอะไร
รู้สึกว่าไลฟ์สไตล์เขาแปลกๆเลย
แล้วถ้าเป็นคนนั้นแล้วอยากทำอะไรเป็นอย่างแรก สิ่งไม่ดีแน่นอน
<laughs> อยากไปนี่แล้วกันนะไปไปไปแคมป์ไงแคมปิ้งใช่เพราะว่าเขาชอบไป ป่าไม้
เตาะแฟนคลับหนึ่งมุก
ถึงผมจะไม่ใช่ฉลามแต่ผมก็น่ารักชิบปุ่งครับน้อง
เคยทวิตวันหนึ่งมากที่สุดกี่ทวิต
ๆวันหนึ่งเหรอสองสามนะมั้งไม่น่าเยอะหรอก
เคยนอนนานที่สุดกี่ชั่วโมง
นอนนานที่สุดน่าจะ สิบสอง
พระเจ้าตากและใครซัก
อาจจะเป็นเครื่องซักผ้าครับผม
ถ้าเราปวดหลังและใครปวดก่อน
ผมน่าจะปวดก่อนแหละ อะไรวะเนี่ย
พาแฟนไปเที่ยวทะเลกับพาแฟนไปเที่ยวภูเขาอยากถามว่าจะหาแฟนได้จากที่ไหน
ต้องตรงนี้แหละครับผม
ไม่คิมิโนโตะ บอกตัวการ์ตูนที่ชอบโดยไม่บอกชื่อ
ผมชอบไอ้นี่ตัวการ์ตูนที่ฆ่าพ่อฆ่าแม่ครับเพื่อที่จะได้พลังมานะฮะแล้วก็หลอกน้องชายตัวเองว่าทำเพราะว่าแบบหมั่นไส้อะแต่จริงๆคือมีเหตุผลเขาทำเพื่อหมู่บ้านของเขาในการฆ่าพ่อแม่พ่อแม่เขาเนี่ยเขาทำเพื่อหมู่บ้านเขาเสียสละตัวเองอ่ะใครได้ถูกอะครับพิมพ์เข้ามา
ถ้าไม่ได้เป็นศิลปินคิดว่าตอนนี้จะทำอะไรอยู่
เป็นครู
เฮ้ยสอนวิชาอะไร
สเปน
แนะนำตัวเป็นภาษาสเปน
Hola toda gente soy bonnadol
ปีใหม่แล้วอยากได้อะไรใหม่
อยากได้ <laughs> พูดได้ไหมล่ะ
อยากได้ได้อยากได้อะไรอ่ะ
<laughs> อยากได้นาย
ฝากเพลงน่ารักชิปุ่งเป็นภาษาสเปน
Hola toda gente mi fan y todo el mundo que quiero que escuchen a mi a mi a mi canción น่ารักชิบปุ่งนะเอง YouTube y toda plataforma plataforma หรือเปล่า นั่นแหละ Gracias จบละ